Now you're changing my mind. My heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note.
สวัสดีครับพบกับผมใน map อะไรบีเลยเนี่ย map เก็บน้ำ map เก็บน้ำผึ้งแล้วกัน หาอะไรเบาสมองเล่นเมื่อกี้ผมไปอัด The Mimic Chapter สี่มา <laughs> ไอ้สัตว์โคตรปวดหัวเลย ผมต้องหาอะไรเบาสมองเล่น map นี้ให้เราเป็นผึ้งนะครับ ผึ้งตัวน้อยๆเก็บน้ำผึ้งเอ้ย ไม่ใช่ เก็บดอกไม้แล้วเอาดอกไม้ไปขายแล้วกลายเป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้งไปอัปเกรดอัปเกรดรัง <laughs> เห็นขอบมุมนู่นไหมครับนู่นน่ะนู่นนู่นน่ะ อัปเกรดไปเรื่อยๆจนนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ อัปเกรดสุดมันจะไปจะพาเราไปด่านใหม่ เราไปด่านใหม่กัน ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะ มันก็ตอนอัด The Mimic Chapter สี่แม่งโคตรเหนื่อยเลย ดูเสียงมันยังดีนะเสียงไม่แหบอะ <laughs> ใส่ต้องเอาน้ำผึ้งไปขายซะแล้วเหรอ ผมก็พูดแบบเบาสุดแล้ว มันเหนื่อยนะเฮ้ยมันไม่ได้ธรรมดาเล่นๆนะนะ ผึ้งอะไรเป็นหน่วยคอมมานโด แต่งตัวมันนี่เหมือนในเกมเกมหนึ่งชื่อเกมว่าอะไรนะ Code Vein นะเนี่ย เวนชนสูตรอะเออไม่ใช่ <laughs> ไป discredit เขาอีกแล้ว เขาให้เราเก็บดอกไม้แล้วเอา ดอกไม้ไปขายเป็นน้ำผึ้งแล้วแล้วอัปเกรดฐานเรื่อยๆคือมันต้องมีอะไรเล่นจริงๆอะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่รู้น้ำแบบมันเสียงเบาเองเปล่าไม่รู้ ดูทรงแล้วแมปนั่นน่าจะเสียงเบาอะ เก็บน้ำผึ้งเอาน้ำผึ้งไปเอ้ยเก็บดอกไม้เอาน้ำผึ้งเอาไปขายแล้วได้น้ำผึ้ง โอ้ สนุกจังเลย เราก็ต้องหาอะไรเบาสมองเล่นบ้างเหอะครับ เล่นแต่ The Mimic แม่งไอสัตว์ปวดหัวชิบหาย เล่น The Mimic จนประสาทจะหลอนนั่นเนี่ย อัปเกรดรังแล้วมันจะมีดอกไม้เอาดอกไม้ไปขาย ไม่ทราบว่าทุกคนฉีด วัคซีนเข็มสองยังครับผมฉีดแล้วอาการไม่เป็นอะไรเท่าไหร่เลยนะ มันมีเอฟกีได้แต่ผมยังไม่เอฟกีตอนนี้ จับจับว่าแมปนี้สนุกใช้ได้นะครับแต่แต่ไม่รู้อะไร อย่าลืมไปลองเล่นนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับหาอะไรเบาสมองเล่นเฉยๆ